เจียวหมูเสร็จแล้ว
อืมเจียวหมูเราเทใส่
มา เทใส่ใส่
เทใส่นี่ล่ะ
โอ้
เออเอาเจียวหมูใส่
มา
เอาข้าวเบียร์ข้าวข้าวเบียร์ใส่ลูก ข้าวเบียร์ใส่
ผสมปรุงรสนี่
อืมเครื่องปรุงใส่นี่ ข้าวเบียร์ใส่
มันเป็นตาแซ่บแต่มือเนี่ย
ข้าวไปเอานั่นไหมย่าเนี่ย เอาอีจู เดี๋ยวข้าว
อืมนะ
เอาผัดสูง ทรพีสูงเลยลูก
น้ำลายบ่
ใส่ บ่หลายไปได้เนี่ย
อืม เป็นยังครับเนี่ยข้างหม้อหนึ่งดิ ข้างหม้อหนึ่ง
ไปมันย้อสู้ชิ้นเบิ้งมันเนี่ยพอแล้วเบิดทุกอย่างแล้วยาใส่น่ะ
ชิมชิมเลยชิมเลย
กินได้มันเป็นหยังเนี่ยเอา
มันมันหมู
ไม่ได้แซ่บอ่ะ
มันหมู
สุดยอดเลย หมกหน่อไม้
เอากินน้ำไหม้เลยเพราะมันสุกแล้วมันสุกแต่ขอเบียร์
กินแรงกัน ซิมเลย
กินเลยอืม นี่น่ะคันมันจางสิได้เอาน้ำปลาใส่
โอเคบ่
โอ้บ่ เป็นหยัง
ไอ้กูชิมอีกที่เนี่ย
จืดจืด
จืดมันก็จางกับน้ำปลาใส่
ปรุงรสปรุงรส
อืมกินดู
อืม
จืด
เผ็ดมันจะเผ็ดเพราะอะไร เป็นไง เผ็ดเพราะอะไร
จางน้อยนึงบ่
จาง มัน
ลองชิมดูพิมพ์
เอาน้ำปลาใส่ ผงชูรสมันใส่ไหม
พัดมาชิมดูพัด
เผ็ดเผ็ดเติมเผ็ด
ยังชิมไหมนะ
ชิมชิมชิม
น้ำมันหมูพอบ่อันนั้นขึ้นจะอีกบ่
บอดอกทำนี้
เนี่ย
ทำนี่ละ
คนใส่ใส่ผงชูรสอ่ะต่อผงชูรสจากหน่อย
พอดีปะ
เตี้ยผงหนัว
อืมผงนัวจากหน่อย
เอาส่งส่งส่ง
เค็มเผ็ด
ส่งไป
เผ็ดเตี้ย
บอกพอดีไงเอาน้ำไปบ่อย
ตามปากมาให้นี้ว่าพอดีเผ็ด
เป็นแดเอาน้ำปลาบ่ ข้าว อีนางเอาใส่หัวเด้อ อันนี้อีนางเอากับแตงตั้งแล้วก็เอาตึกมาตั้งเด้อแตงมาตั้งเอาหมกใส่เด้อ
หยิบเลย
โฟชิมดิ
กินหมูมันสุกแล้ว
แล้ว
โอเคไหม เป็นไง
ครับแซ่บ
อ้าวพอดีอ่ะ
แซ่บไปไหนยังบ่คืนอยู่
ชิมสี่คน
อ๋อก็
เอา
ชิมสี่ชิม
ลิ้นเนาะ
เออ
สี่คนไป
ลิ้นรับ
เอ้
คนละอย่าง
รสชาติเนาะ
ย
ชิมสี่คนไปคนละอย่างอีกไปที่เนี่ยเอาเอาละเอาเอาละหมกรส
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บพอดีกูจืด
เค็ม
มันบ่เค็ม
อ่าไหนๆเห็นว่าเค็ม
ใส่
เห็นปะ
น้ำพริกเอา
เอาเค็มจังไดเนี่ย
เค็มแล้วพอใส่ผงชูรสเมื่อกี้
พอดีอ่ะเขาเรียกว่าพอดี
ลูกน้ำมันบ่หลาย
เป็นไงแม่ บ่มีมันดิ
มันบ่มีมันเพราะว่า
เวลานี่เอาไปแค่
โอ้พอแล้วแค่หมูสามชั้นก็เยอะแล้วพอแล้ว
หมู ขึ้นบ่เป็นหยังดอกบ่มีขึ้นจะรอดหรอกน่ะ
น้ำมัน หมู
มันต้องใช้น้ำมันมะพร้าวดิ
จากไอ้ สามชั้นก็พอแล้ว โอเคแล้ว
เอาเหี้ยมา
เอามาหมกที่เนี่ย
ผู้ใดกินมกอ่ะ
เอาหมกเบิดทุกคนละ
อ่าผม
ก็ยังตักวะ
ถูก ถูกคู่ละสองหมกสามหมกเท่านั้นละ
เลยปริมาณ เฮ้ยเขาไม่ได้ขายเห็ด เห็ดกิน
เอา
เราฝนตก
ทองหมกนั่นบ่ ใช้ทองใบเด่นบ่
ให้ซองไป
หืม ฝนตกเอาฝ้าหมกฝ้าหมกฝนตกฝนตก
ตกแล้ว
เอาเร็วได้กินหมกอ่ะ
ไฟกะดิมอด
ตรงเดียวดอกไม้เนี่ยเนี่ย
หมอดอกไฟไหนอยู่แล้วไฟหมอดก็แย่งวัดอันนี้มันหลายบ่หลายเดี๋ยวเดี๋ยวมันใหม่มันหลาย
ก็จะไหนแท้
โอ้มันอ่อน
เฮ้ยยังละสองไปเลยบอกไง
อืมยังละสองเอาหมก
ไม่มีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจำได้ปะใช่ว่าไปรถ
เออ ต้องยับตัวนี้ขึ้นก้อนลูกตัวนี้ขึ้นก้อนเอาตัวนี้เบื้องยาบอกเนี่ย
โอ้ เอาขาก่อน
อ๋อ
เออเอา
โอ้
เอา บรรเลงให้เรื่องที่ได้กินแล้ว
อ่าเอาที่ไอ้ที่ขับผักอยู่มาใช่
หิว
เออไม่เห็นรู้ผม
เอาดีไหมเออนั่นแหละเอาเข่ามาใช่ละอัน
มึงมึงจัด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 
แอน
เออเอาแต่นะเอา
ไม่ต้องตักไม่ต้องตักแง่ไม่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่
เอาแต่นะเอา เอาจับไป
เอ อโฟนเป็นว่ะ
เออน่ะจังน้องน่ะน้องกูไว้เป็นน่ะน่ะ
โฟเขาเฮ็ดประจำเนาะเรียนอุตสาหกรรมอาหารมาเนาะ
ที่คัด
ปักจังใดอ่ะ
คัดเลย
มันบ่น่าอวยเลย
ปักจังใดอ่ะปักว่าเป็น
ฉีกเลยเมื่อกี้ อยู่ปะ เป็นมุกเลยอ่ะ
ปักว่าเป็น
คัดไปแล้วคัดมาอีกแย่ไปทางนู้นเออแล้วงับมานี่อีกอย่างนี้อีก
อยู่ป่ะเนี่ย
มืออย่าปล่อย
อยู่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 เนี่ย
เออ
มืออย่าปล่อย
เอออยู่
โอ
เออ
้
มืออย่าปล่อยเอาให้มันอยู่ทำไปทำไปก็ปรับเอาใหญ่มันสวยงามอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้มันบ่สวยกับอันบุญก็สวยกว่านี้อีก
คุณย่าก็ไม่ต้องตักเยอะ มันห่อยาก
อืม
ใช่ไหม
อ่ะโฟหยิบใส่ซึ้ง
อืม
น้องใหม่ไม่ใส่แม่
ทำไมพอดูเนื้อยังมาให้
โอ้แม่นอยู่ไปลุงนวยมาให้นะหน่อไม้ลุงนวย ได้กินแรง
พ่อมันแตก
อืมเปิดแล้วด้วยแม่
แต่เราเราไปกินลูก
ได้จากหมกได้จากหมก
ได้ได้
ได้จากบุกนะ
ก็ชิ่งอะไรชิ่งนี้
แต่มันจะไม่มีเบาจักมันไม่มีเลย
ได้นับบ่ อิ่มบ่ล่ะเนี่ยฮะ
ทำ
อ๋อ
โอ
แบบ
ให้ดึงดึง้
ลูกเย็นแล้วก็
ย
ชิ่งนี้
บ่อิ่มดอกเนี่ย
มีมานี่นึงพอดี
ตกพวกนี้พูดละสองหมกก็พอแล้ว
ที่ ไม่ได้แบบสะใจไอ้
เอาน้ำมาพี่
ฮะ
เจอไหมเบาครั้งแนบ
มึง เถอะ
โอ้นั่นอันนี้มันอันนี้มันห้างโพดบ่
ไม่
โอ้พี่เด้สองชุดตัวเนี้ย
ใส่สองอัน
สองชุดตัวเนี้ยสองชุดตัวเนี่ย สองชุดตัวนั่นเนี่ยแม่
ห่างหน่อยนึง
เออ คือคือคือ
น้ำเอาลงเนี่ย
เออพูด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 ได้ส่วนพออยู่ว่าเอา
อืมตาเสียบแท้
อย่าพี่อะไร อันนั้นพี่ อย่า
ปลาขึ้นมาเนี่ยลูก
เกมเกียร์นี่ปะ
เอาอันนั้นอันนึงหมกนี่อันนึง
ดึงเกมของจริง ดึงราคาเกมนึงถึงเกมแพ้มึงอ่ะมันมีเกม
เออเอาเนี่ย
เอา รอชมความอร่อยครับชู สุกแล้วละ อืม เด้ เออจากสองหมกไป
เอามาสองเลย
เออคนหลายเนาะ
มาไปเราไม่ได้นั่งเหนียวแบบนี้
หื โอ้โถ ข้าวเหนียวไม่ใส่อีกเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหนียวบ้านต้นตาด
มาแต่ นะบ้านตัด
จกเนี่ยรอเลย
โอ
แน่นอน
้
อ่ะ
สี่โมง
ไปเนี่ย
โอ้
โอ้ยนอน โอ้ยนอนเลย
ไอ้ทุนโอ้ไอ้ทุนเลยวะ ยอดเลยอะ อืม ซ่อนไหม
อืมหมู
หืม ซ่อนบ่
หมูสามสั้น
นี่แหละ
หืม
มันเยิ้ม
มือมือนี่เนี่ยเอากิน
ชิมดูเถอะ
ข้าวเย็นน่ะข้าวเย็นน่ะ
โอ้ยมันนุ่มอยู่
ข้าวเย็นน่ะกินไป อื
อ
มื
ม ครับ
ซ่อนไหม
อืม
โห
ๆโอ้โห
โหนี่กินหยังกินสับปะรดดิ
อืมตะ
โอ้ยเถอะมัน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 ฮ้อนคือบ่ซ้อนมาตัก
มือฮ้อน
ไอ้อยู่นี่แหละมันต้องอยู่ที่
นั้นต้องกินมื้อนี่ล่ะแซ่บอ่ะ
มันใส่มือ
มีแต่หมกจงไว้พร้อมเด้อ พุ่นน่ะกระติบน้อยกันพุ่นเด้อ
เดี๋ยวหมูครับ
เอา
<laughs> เพราะว่าซื้อหมูสามชั้นมาหลาย
ของโปรดของโปรดได้อันนั้น ได้หน่อไม้ ลุงน้อยเอามาฝากแล้วย่าบุญผู้แก่กล้ากันเลยเขียนเฮ็ดไว้ถ่ามื้อวานเนี่ยหน่อไม้อะ เพื่อจะหมก
เขายังเนี่ยเขาแล้ง
สู้กินอ่าโอเคโอเค